ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมฟิล์มแคทเกมเมอร์กับไปเก้าสิบทีวีใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
โอเค แต่มันยังไม่เข้าเซิร์ฟครับก้าวออกมาก้าวก้าวออกเซิร์ฟเร็ว
ไม่ไม่ออก
ด่วน โอเคครับอ่ะ ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดเอาเชียร์เวียนรอด part แรกครับ ไม่รู้เหมือนกัน
พี่มึงบอกว่าจะใส่พี่
เชอะโย
พี่มึงบอกว่าจะใส่
เชิฟข้าไงเว้ย โอเคครับ ตอนนี้ผมจะรอเก้าสิบทีวีครับ ผมจะรอมันก่อน มันมาหรือยัง
ออกแล้ว
มาหรือยังนี่
เรียนส่งอยู่เป็นเหลือที่เหลืออยู่สี่เปอร์เซ็นต์นึงเด้อ
แบตเพื่อนผมเหลือแค่สี่เปอร์เซ็นต์เองครับ แหมเดี๋ยวแป๊บนึง ปรับใหม่ก่อน
ของแม่งเนาะ
โอเคครับ มาแล้ว มาเปิดทุกอันละ
ได้อยู่สามเปอร์เซ็นต์นะน้อง
เดี๋ยวว่า
เออนี่แล้วก็ควาย
กูไม่ได้ด่ามึงสักหน่อยกูแค่ มาทำอะไรเล่นๆไอ้ควายตีกูหาพังเลย
กูเป็นแกะกูเอาก่อนนะครับ
เอาก่อนเลยครับ อย่าฆ่าหัวพ่อไอ้นี่ไหมครับ ใครว่ามันผมบ้างยกมือขึ
เดี๋ยวกูขออนุญาต้ไปเปลี่ยนตัวก่อนนะ
น อะตืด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 ไม่รู้ก็ปรับมั่ว
พี่โมโตเลยพี่
ไม่ยูไม่ชี้ ไม่ยูไม่ชี้ แต่ชี้ใหญ่เย้า โอเค
โอ้ เออกูขอไปกูพันแต่หมดหมด
ไอตัวดำๆอ่ะ ไอตัวดำๆล่ะ
เดี๋ยวกูมานะ
ทำไมไม่ใช้กุ๊กกิ๊กอ่ะ
เปลี่ยนตัวก่อน
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะ เปล่าวะ ยังเหมือนเดิมอยู่นี่หว่าควาย คุกกี้คุกกี้ ทำไมไม่เป็นคุกกี้
ว่าไง
เดี๋ยวแป๊บเดียวปรับนี่ก่อนเพื่อน ทะลุเลยเหรอ ตีแล้วไม่ติดเลยควาย ช่วยด้วย
แบบมีเหลืออยู่สองเปอร์เซ็นต์นะครับขณะนี้
ก็ขอ สำหรับปั๊บปั๊บด้วยนะครับ แบตหมดแล้วเหรอเก้า
ฮัลโหลแม่
อ่า แกงไก่เซนามิโซมแกงส้มใส่ผักกะหล่ำปีนะครับโอเค โอเค เพื่อนกลับไปแล้วโอเค เดี๋ยวแก ไอฟิล์มแคทเกมเมอร์คนเดียวเลยกกนเราไม่รับเอาไม่รับก็ต้องใส่ พ่อบอกแม่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ จบบ๊ายบาย